นะการสร้างคอนเทนต์ นะ ลง Facebook ด้วย วิดีโอนะครับผมก็คือการทำ VDO Conntent นั่นเองนะครับ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันนะทักษะเบื้องต้นนะครับเล็กๆน้อยๆให้กับเพื่อนๆนะครับ มาเริ่มกันเลยเนาะนะครับผมก็ สำหรับนะครับ คนที่มีเพจแล้วครับผมก็คนที่ ต้องการนะครับที่จะทำธุรกิจออนไลน์อย่างจริงจังนะครับผม เมื่อสร้างเพจขึ้นมาแล้ว สิ่ง ที่เราต้องทำอย่างเร่งด่วนนะครับผมก็คืออย่าปล่อยให้เพจร้างนะครับ ก็ ที่สามารถทำได้เลยนะครับไม่ต้องรออะไรนะฮะก็ ในส่วนของการ ลงคอนเทนต์นะก็คือสักประมาณสัก10คอนเทนต์20คอนเทนต์นะครับ เกี่ยวกับ สมมติว่านะฮะเราจะขายของนะครับ สินค้านะครับที่เราจะขายคืออะไรนะครับผมก็ ในช่วงแรกที่เราสร้างเพจขึ้นมานะครับคือเราอาจจะยังไม่ได้ บางคนอาจจะยังไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องหรือยังไม่รู้นะยังไม่มีทักษะในเรื่องการทำวิดีโอนะฮะ แล้วก็ในเรื่องของการ ไลฟ์สดนะครับแน่นอนคือมือใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะ ก็มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแม้แต่คนที่ทำมานานๆแม้แต่คนเก่าๆเองเนี่ยก็ยัง เป็นทักษะที่ค่อนข้างที่จะ ละเอียดอ่อนนิดนึงนะฮะแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบเริ่มต้นได้ยากมากๆนะครับ แต่ถ้าพอเราตัดสินใจเริ่มแล้วเนี่ยมันก็ สามารถที่จะเดินหน้าไปได้นะครับ ก็ อันดับแรกเนี่ยฮะก็คือคอนเทนต์ที่ลงอาจจะเป็นพวกรูปภาพกับข้อความอันนี้คือสำคัญนะครับเพราะว่า มันจะทำให้เพจเรามีความเชื่อถือขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับก็ ที่ คือทุกคนนะฮะก็คืออาจจะในทักษะด้านการ ทำรูปนะครับปรับแต่งรูปเนี่ยผมว่าคนที่ขายของมาได้สักระยะหนึ่งนะฮะก็ ไอ้ทักษะเนี่ยเป็นทักษะที่ผมว่าหลายๆคนนะค่อนข้างที่จะเป็นอยู่แล้วเพราะว่า ในยุคเมื่อย้อนไป 2-3 ปีที่แล้วเนี่ย การทำรูปภาพ สวยๆนะครับแล้วก็ทำคอนเทนต์ดีๆก็ยังเป็นการตลาดที่ยังใช้ได้อยู่นะครับผม ก็หลังจากนั้นไม่นานนะครับก็ในเรื่องของไลฟ์สดแล้วก็วิดีโอ ถึงมา มีบทบาทนะครับแล้วก็ Facebook จะให้ความสำคัญนะครับ กับแพลตฟอร์มที่เป็นวิดีโอนะครับผม คราวนี้เนี่ยนะฮะถ้าเรา นะจะ ทำนะครับออนไลน์อย่างจริงจังนะครับเราก็ คงหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับที่จะ ต้อง เพิ่มนะต้องเสริมทักษะในเรื่องของ การทำการตลาดนะครับ ให้ครบวงจรนะครับก็คือระบบการตลาดออนไลน์เนี่ยครับมันมี คือมันมี แพลตฟอร์มของมันอยู่ครับว่าเราต้อง มันจะต้องทำอะไรบ้างนะครับก็คือ เรียงตามลำดับตั้งแต่ต้นไปจนถึงขั้น advance นะครับสำหรับคนที่จะประสบความสำเร็จสูงสุดเรา ไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ว่า ต้องมีความเก่งในโลกยุคนี้คือต้องมีความรู้นะครับ เป็นโลกที่เน้นในเรื่องของความรู้นะครับคือคุณต้องมีทักษะต้องมีความรู้ถึงจะประสบความสำเร็จนะครับ แต่ทักษะเนี่ยหมายถึงว่าทักษะที่ใช้ในการทำเงินทักษะที่ใช้ในการทำธุรกิจนะครับหลายๆอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็น จริงๆ ก็เยอะฮะที่สามารถทำได้แม้แต่เป็นครูเป็น ทักษะที่ ทำอาหารทำนู่นทำนี่นะหลายๆคนพอเข้ามาสู่แวดวงของ ออนไลน์นะครับก็สามารถที่จะเอาความเชี่ยวชาญของตัวเองเนี่ยก็คือ passion นะฮะคือ ความเป็นมืออาชีพ มันเขาเรียกเยอะนะครับก็คือ passion ก็คือสิ่งที่เรารักนะฮะก็แล้วก็ ความเป็นมืออาชีพนะฮะก็คืออาชีพที่เราทำมาหากินแล้วก็ทำมาเนิ่นนานบางคนเนี่ยนะฮะ มีความรู้อะไรหลายๆอย่างนะครับจริงๆ ก็สามารถที่จะมาแบ่งปันนะครับแล้วก็มาช่วยเหลือสังคมได้นะครับผม ก็เอามาที่เขาเรียกว่าใช้ passion ในการทำเงินนะครับผม หลายๆคนก็สามารถสร้างธุรกิจนะฮะจากสิ่งที่ตัวเองรักตัวเองชอบ นะฮะเยอะแยะมากมายนะครับอย่างเช่น ทำกับข้าวทำอาหารเนี้ยเราก็มาสอนคนได้นะครับ ช่างแต่งผมช่างเสริมสวยอะไรเงี้ยผมก็ลองมีตัวอย่างเยอะแยะนะฮะที่เขาประสบความสำเร็จในออนไลน์ครับผม ก็เนี่ย ก็คือเพจที่เราทำขึ้นมานะครับผมก็คือ ไม่ว่าจะเป็นเพจเกี่ยวกับอะไรขายของนะฮะหรือ สร้างตัวตนหรือคุณจะสอนเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับความเชี่ยวชาญของตัวเอง เชี่ยวชาญเฉพาะด้านที่ตัวเองรู้นะครับผมก็ ลงคอนเทนต์นั้นๆแล้วก็ ในเรื่องของวิดีโอนะครับผมก็ มีความสำคัญในการทำออนไลน์เป็นอย่างยิ่งนะครับผม ก็ ถ้าใคร ยังไม่เขาเรียกว่ายังไม่มีทักษะในเรื่องของการ ทำไลฟ์สดเนี่ยก็คือช่วงแรกๆนะครับ เราก็ ทำ วิดีโอไปก่อนนะครับเพราะว่า ทักษะในเรื่องของการไลฟ์สดนะเราอาจจะค่อยๆนะฮะเรียนรู้ไปแล้วก็เมื่อไหร่ที่เรานะฮะพร้อมแล้วก็พร้อมหมายถึงว่าพร้อมที่จะลงมือทำนะครับไม่ใช่พร้อมในเรื่องของความรู้พร้อมในเรื่องทุกสิ่งมัน ผมว่าความพร้อมไม่มีอยู่จริงครับเว้นแต่ว่าวันไหนที่คุณจะตัดสินใจลงมือทำเท่านั้นแหละนะฮะแล้วคุณก็จะสามารถเดินต่อไปได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในระหว่างเนี้ยครับ ทักษะในเรื่องของการ ทำ วิดีโอนะครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญ การทำวิดีโอนะฮะก็คือเครื่องมือในการตัดต่อวิดีโอเนี่ย นะฮะ ก็ หลักๆส่วนใหญ่นะครับผม นะฮะ ก็คือจะถ้าเป็น มืออาชีพหน่อยนะฮะแล้วก็ทำงานผ่าน PC เนี่ยก็จะเป็นพวก Sony Vegas พวก Camtasia นะฮะ ที่ฮิตๆหน่อยก็จะเป็น ตัวนี้ครับ ที่เห็นนะฮะเขาเรียกตัวนี้คือเป็นของค่าย Adobe นะครับตัว Premiere Pro นะครับ Premiere Pro เนี่ยก็คือจะใช้ทำงานตัดต่อในงานที่มันซับซ้อนนะครับแล้วก็ต้องการความละเอียดสูงมากๆแล้วก็ มันต้องทำบน PC บนโน้ตบุ๊กนะครับผมนะฮะ อีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับคนทั่วไปนะครับผมว่าสำหรับมือใหม่เนี่ยจะให้บางคนก็ ยังไม่มีคอมพิวเตอร์นะครับจะให้หาคอมพิวเตอร์แรงๆมาเพื่อที่จะ run โปรแกรมทำกราฟิกสูงๆนะครับก็ มันก็จะไม่ทันกินนะครับผม คราวนี้เนี่ย อีกโปรแกรมหนึ่งนะครับโปรแกรมตัดต่อวิดีโอที่เป็นที่นิยมอย่างมากนะครับ ของ วงการนะครับออนไลน์นะครับผมส่วนใหญ่นะครับ คนที่ทำคอนเทนต์ Facebook นะฮะส่วนใหญ่ก็จะใช้ตัว KineMaster นะครับไม่ว่าจะเป็น ยูทูบเบอร์นะครับยูทูบเบอร์เองก็ใช้ตัว KineMaster นะครับผม KineMaster ก็คือ ตัวเนี้ย มันจะออก จะอ่านได้2แบบนะครับคือ KineMaster นะฮะบางคนก็ ออกเสียงว่า KineMaster นะครับเพราะว่าโปรแกรมนี้มันมาจากประเทศ ญี่ปุ่นนะครับ ถ้าออกเสียงว่า Kine มันก็จะเป็นออกแนวญี่ปุ่นหน่อยนะครับผม ก็ตรงเนี้ยวันเนี้ยครับผมก็จะมานะครับแนะนำนะครับ การตัดต่อวิดีโอเบื้องต้นนะฮะให้สามารถที่จะใช้งานได้ก่อนนะครับสามารถที่จะเราเอาวิดีโอของเราเนี่ยคอนเทนต์ที่เราต้องการ ทำเนี่ย เอามาทำลง Facebook เพจของเราก่อนนะครับแล้วก็ลงไปเรื่อยๆนะฮะลง เยอะๆฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการไม่ว่าจะเป็นลงทำวิดีโอคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดเนี่ยฮะมันก็ต้องการความสม่ำเสมอนะฮะทำ ก็คือเอาคอนเทนต์ที่ดีๆนะครับมีประโยชน์นะครับมาโพสต์นะครับ แล้ว มัน ก็จะไปนะฮะ Facebook เนี่ยเขาชอบในเรื่องของวิดีโอนะครับก็จะนำ ถ้าเรานะครับลงคอนเทนต์อย่างสม่ำเสมอนะครับผม ทาง Facebook เนี่ยก็จะนะฮะ ให้นำคอนเทนต์ของเราเนี่ยไปออกไปสู่สายตา ของ ผู้ใช้ Facebook ตามกลุ่มเป้าหมายนะฮะตามกลุ่มเป้าหมายของ เนื้อหาเรานะครับเพราะว่า Facebook เนี่ยนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น Big Data ที่ใหญ่ที่ใหญ่ๆมากๆนะครับในบนระบบ IT นะครับผมบนโลกอินเทอร์เน็ตนะฮะสามารถที่จะประมวลผลแล้วก็มีข้อมูลทุกอย่างเก็บไว้นะครับ ไม่ว่าเราจะทำอะไรนะฮะ ทาง Facebook รู้หมดนะเก็บข้อมูลไว้หมดนะครับแล้วเขารู้ด้วยว่านะครับคอนเทนต์ของเราเนี่ยมุ่งเป้า เราบางทีเรายังไม่รู้เลยว่า เป้าหมายของเรานะครับ target ของเราคือใครอะไรกลุ่มไหนนะครับ เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องการตลาดนะมือใหม่แต่ว่า Facebook อะรู้แล้วว่า คอนเทนต์ที่เราทำมาเนี่ยนะฮะทำมาเนี่ย เขาควรจะเอาไปส่งใน กลุ่มไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าตานะครับของตัว KineMaster นะว่า KineMaster นะครับ ผมเรียกผมออกเสียงว่า KineMaster นะฮะ ตัว KineMaster เนี่ยข้อดีของมันก็คือเราสามารถที่จะโหลดมาใช้ฟรีๆได้นะครับ นะฮะใช้ ฟังก์ชันได้ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ แต่ว่ามันเวลาเรา render ไฟล์ออกไปเนี่ยนะครับ มันก็จะ มีโลโก้ของตัว KineMaster ติดไปด้วยนะครับ โอเค สวยงาม นะฮะก็หน้าตาจะประมาณนี้นะครับผม นะฮะ สำหรับ Create Project ใหม่นะครับผม นะตรงนี้ครับผม แล้วก็ ที่เราเห็นเนี่ยก็คือเป็นงานเก่าๆที่เราเคยทำไว้นะครับนะฮะโอเคนะครับ ตรงนี้นะครับ KineMaster หน้าตาจะประมาณนี้นะ